เฮ้ยหน้ากากอีกา อุ้ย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 ไอ้อาร์มไอ้อาร์มไอ้อาร์มหน้ากากอีกา ต้องฆ่ามันว่ะอาร์มต้องใช้ปืนอาร์มต้องช่วยกัน มันตีแรงมากหน้ากากอีกา
พี่หนูตกในหลุมลึก
อยู่ตรงไหน
ฮะแป๊บนึงนะต้นข้าวตกหลุมไหนอะอยู่ไหนอะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นมาต่อบล็อกขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา
กำลังกำลัง
โอเคมามามา
อ๋อ
ไออาร์มไม่รอเพื่อนเลยนะมันเจอเพชรหรือเปล่าเนี่ย
เคพี่เจเค
เอามาดินั่นน่ะหน้ากากอีกา
โอ้โหเอามันคนเดียวเลย
ช่วยกันยิงมันก็ตายแล้วป่ะอู้ไอเคไม่ใช่เค
พี่หลังหลังต้นข้าวหลังต้นข้าว
อุ้ย
ไม่โดนเฉยเลย
ต้องเข้าตายเหรอต้องเข้าอย่าไปใกล้มันไอ้หน้ากากอีกาโหดมาก
ได้แล้ว
แล้วแม่งถึกด้วยไอ้อาร์มช่วยยิงบ้างดิ
แล้วคนมองไม่เห็น